คิดดีทำดีสังคมดี
สบายใจจริงเลยครับหลวงพ่อครับ
เจริญพรเจริญพร
สบายใจทุกคนครับ
เอาละอัดมาก็จะต้องขอตัวกลับนะโยมนะ
ครับผม
อ้าวหลวงพ่อโอ
เอาเจริญพร้
ยนมัสการครับไปห้อง
ว่าไง
โอ้คึกคักเชียงคนเยอะเลยวันนี้เห็นรถจอดเต็มหน้าบ้านทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อ วันนี้ที่บ้านว่าน่ะทำบุญบ้านกันก็ตอนนี้ทำบุญเสร็จแล้วหลวงพ่อกำลังจะกลับบ้านแล้วล่ะตาเฉย
อ๋อ อ๋อจะกลับแล้วเหรอครับ เดี๋ยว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 
นะครับ
แล้วแล้วแล้วไปไหนมาตาเฉยอ่ะ
ฉันน่ะมาซื้อของที่ร้านแป้งหงนี่แหละเมียเขาใช้ให้มาซื้อของดำเจ็ดอย่าง
โอ
เขาจะเอาไปถวายพระราหูเขาว่างั้น
้ เอาเอาแล้วทำไมต้องใช้ของดำด้วยล่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะสิเขา หรือว่าพระราหูชอบของดำอะไรอย่างเงี้ยนะมั้ง
อืม
เอ๊ะหลวงพ่อจริงหรือเปล่าที่ว่าทำบุญด้วยของดำแล้วเนี่ยจะได้บุญกว่าทำบุญด้วยของปกติธรรมดา
จะใช้ของดำของขาวทำบุญเนี่ยมันก็ได้บุญทั้งนั้นแหละโยม
อ้าว
ถ้า ของที่นำมาทำบุญบริสุทธิ์เจตนาบริสุทธิ์ทำบุญแล้วไม่มีใครเดือดร้อน โยมก็ได้บุญ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อืม
เอ้า แล้วเมีย ทำไมจะต้องเอาของดำไปถวายด้วยอ่ะ
อืมมันเป็นความเชื่อนี่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยคนข้างพระราหูกันมาก คนนี่คว้านซื้อของดำกันจนเกลี้ยงตลาดหาซื้อกันไม่ได้จนเดือดร้อนกันไปหมด ที่วัดอาตมาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ได้รับผลกระทบไงล่ะครับหลวงพ่อครับ
ไอ้คนที่มันจะทำบุญเนี่ย มันถวายของดำเจ็ดอย่างแล้วยังไม่พอ มันจะต้องเจาะจง ถวายกับพระตัวดำๆด้วย
ว้าว
โอ้ พระองค์ไหนขาวๆนี่ก็เดือดร้อนกันไปหมด
อดกันทั้งวัดอะดิ
อดกันทั้งวัด
เอ่อแล้วข่าวลือที่ว่าให้นำของดำเจ็ดอย่างถวายพระราหูเนี่ยควรไหมคะหลวงพ่อ
อืม แต่ถ้าข่าวลือมีจุดประสงค์เพื่อหลอกลวง หาประโยชน์ใส่ตัวคนลือ ทำแล้วเสียเงินเสียทองเป็นทุกข์เดือดร้อน ก็อย่าทำตาม
อ๋อ
แม่หงอ่ะแล้วนึกยังไงวันนี้ถึงทำบุญบ้านขึ้นมาแล้วเนี่ย
อ๋อ ก็เฮียมันขึ้นบ้างนะเออ
อ๋อก็เลยทำบุญบ้าน
ว่าก็เลยทำวงล้างสวยเพราะว่าคำโบราณเขาบอกว่าถ้าเฮียขึ้นบ้างใครนะมันจะเป็นเสนียดจังไร
อ๋อ โอ้
มันจะเป็นลางร้ายนะ
โอ้โห
พวกอะไรทำบุญไปนิมนต์พระมาเพื่อปักเป่าความสวยเพิ่มไปจากบ้านก็เท่านั้นเองนะ
ใช่ใช่ใช่ แม่พอรู้ความจริงแล้วอาตมาฉันข้าวไม่ลง แบบนี้ต้องขอขอบคุณเฮีย นี่ถ้าเฮียไม่เข้าบ้าน พระคงอดตาย วันนี้พระรอดตายเพราะเฮียแท้ๆจำไว้นะโยมเสนียดและความซวยน่ะมันไม่ได้เกิดจากตัวเฮียหรอกโยม เสนียดมันเกิดจากตัวโยมเองถ้าโยมขี้เกียจไม่ทำมาหากินหมกมุ่นอยู่ในอบายมุขถึงแม้เฮียไม่ขึ้นบ้านโยมก็ซวย เพราะสิ่งที่โยมทำน่ะ มันเลวยิ่งกว่าเฮียซะอีก เสนียดมันเกิดจากตัวโยมเองถ้าโยมขี้เกียจไม่ทำมาหากินหมกมุ่นอยู่ในอบายมุขถึงแม้เฮียไม่ขึ้นบ้านโยมก็ซวย เพราะสิ่งที่โยมทำน่ะมันเลวยิ่งกว่าเฮียซะอีก เจริญพร